ข้อสิบมันให้หาค่า nominal นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะหา second I convert เราหา nominal เราจะใส่ effect แทน effective นะครับ effective คือ แปดจุดหก enter semi annually กี่ครั้งต่อปี สอง ครับ enter เลื่อนมาถึง nominal กด compute ได้ แปดจุดสี่สอง ได้ แปดจุดสี่สอง ครับ อันที่สอง effect สิบเก้าจุดแปด enter monthly สิบสอง ครั้งต่อปี enter nominal เท่าไหร่กด compute ครับ สิบแปดจุดสอง สิบแปดจุดสอง ครับ แปดจุดสอง reset Second I convert effective คราวนี้ เก้าจุดสี่ enter weekly ปีหนึ่งมี ห้าสิบสอง สัปดาห์ enter ปีหนึ่งไม่ได้มี สี่สิบแปด สัปดาห์นะครับ หลายคนชอบบอกว่าปีหนึ่งมี สี่สิบแปด สัปดาห์ ไม่ใช่นะ ปีหนึ่งมี ห้าสิบสอง สัปดาห์ เลื่อนลงมากด compute ได้ แปดจุดเก้าเก้า แปดจุดเก้าเก้า อันนี้ก็เป็นข้อ สิบ